เรือประมงของประเทศไทยเนี่ยที่ไปทำสัมปทานอยู่ที่ประเทศเยเมนเนี่ยโดนโจรสลัดเนี่ยยึด ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงพีคมากของการปล้นเรือสินค้าในส่วนของทางทหารเรือเองเนี่ยนะครับเราก็เคยมีการไฮแจ็ค
ครับ ครับ ครับ
มาลงที่อู่ตะเภา
โจรสลัดนี่เหิมเกริมมากนะ
เยอะมากเลยแล้วก็
ขนาดมีเรือรบนะเฮลิคอปเตอร์คุ้มกันอย่างนี้ยังกล้าเข้ามาปล้นอีก
ใช่ฮะตอนนั้นเรือรบเราเนี่ยก็ไปจับกุมได้เยเมนก็ส่งเรือรบมาเพื่อที่จะเอาคืนเรือของเยเมนเนี่ยเขาพยายามบังคับให้หยุดมันมีการเหมือนกับยิงกันกองทัพเรือไทยของประเทศไทยที่เราโชว์ธงในน่านน้ำโซมาเลีย
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอทคอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับจริงๆทุกหลักสูตรนะท่านผู้ชมก็เรียกว่าหนักหน่วงทุกหลักสูตรแล้วก็เข้มข้น
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับเขาจะมีความเข้มข้นของเขา
ใช่ครับก็มี
นะครับแต่ละหลักสูตร
อาการที่ไปฝึกแต่ละหลักสูตรเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้นะครับอย่างทางผมเนี่ยพอจบปั๊บเนี่ยผมก็ไปเรียนหลักสูตรเรียกหลักสูตรจู่โจมของกองทัพบกนะครับที่ศูนย์การทหารราบอีกสามเดือนนะครับอันนั้นเขา
ครับ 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 ครับ
โอ้ไม่เบาเหมือนกัน
อันนั้นถึงจะเป็นยุทธวิธีทางบก
ทางบกแต่ก็หนักเหมือนกันนะครับ
ป่าภูเขา
ใช่ครับป่าภูเขาเหมือนกันนะทำให้เราได้เรียนรู้ป่าภูเขานะครับ
ฮะ ครับ
ต้องขออภัยผมผมไม่ได้ติดนะพอดีมันเครื่องหมายมันจะเยอะไปนะครับก็ติดตามที่จำเป็น
เดี๋ยว พี่ไม่พอแล้วไม่ได้
ที่จำเป็น
ครับ
ก็บางคนอาจจะไม่ได้ไปเรียนเรื่องของ Ranger ของกองทัพบกก็ต้องไปเรียนหลักสูตร
ครับ
recon ของนาวิกโยธิน
โอ้โหอันนั้นก็หนักนะที่ได้ข่าวว่าพี่ๆที่ไปเรียนกันก็โอ้โหป่าภูเขาอะไรแบบโอ้โห
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ครับ
โหดร้ายทารุณ
ก็ต้องเรียนรู้เยอะครับ
ครับ
แล้วก็ไป
ครับ
เ, เรียนส่งกำลังทางอากาศของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะก็คือหลักสูตรโดดร่มเนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้เราต้องมีขีดความสามารถในการโดดร่มด้วยผมต้องขออภัยผมก็ไม่ได้ติดเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วพอดีว่าอันนี้ก็คือหลักสูตรผบ.เรือและยุทธวิธีเรือผิวน้ำนะครับผมจบหลักสูตรนี้ด้วย
ครับ ครับครับ ครับ
พอดีว่าผมเป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม
ครับ
ผมต้องคุมเรือด้วยอะไรเนี่ยก็เลยต้องติดเนี่ยคือร่มเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับทัพเรือภาคที่สามเท่าไหร่นะ
ครับครับ ครับครับ
เรนเจอร์ก็ไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่
ครับ
ผมก็ผมก็ไม่ได้ติดผมก็ติด
ครับ
อันเนี้ยตัวหลักนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแล้วก็
ครับ
ยุทธวิธีเรือผิวน้ำนะครับ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ย หน่วยซีลเราต้องทำงานให้ได้
ครับ
ทั้งสามมิตินะครับ
Sea Air Land
Sea Air Land ถูกต้องครับ
อืม นะครับเราเรียกว่าทั้งบก น้ำอากาศ
ถูกต้องครับ
ครบเครื่อง ถ้าประเทศเรานะฮะมีเรื่องราวอะไรใหญ่ๆโตๆแน่นอนพี่อาภากรโดนเรียกตัวแน่ <laughs> เพราะครบทุกหลักสูตรเลย
ครับก็เราจะทุกคนเนี่ยต้องผ่านหลักสูตรนี้หมด
<laughs> ครับ
ของหน่วยซีลนะครับ
ครับ
ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็ไปฝึกเรื่องของการต่อต้านการก่อการร้ายสากล
โอ้โห
นะครับ
อันนี้ไปฝึกที่ไหนพี่
ก็ถือว่าผมเนี่ยจังหวะดีนะครับได้ไปฝึกที่หน่วย
ครับ
เอส เอ เอส อาร์ ของออสเตรเลียที่เมืองเพิร์ธก็ได้เรียนรู้เยอะครับในเรื่องของ
ครับ
ยุทธวิธีต่างๆเพราะว่าหน่วย
ครับ
เอส เอ เอส อาร์ เนี่ยเขาก็มีแม่แบบจากหน่วย
ครับ
เอส เอ เอส ของอังกฤษก็เป็นหน่วยที่ทำภารกิจเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายเพราะยุคนั้นมีเยอะครับการจับแย่งชิงตัวประกันก็ไม่ได้เอาหน่วยทั่วไปนะครับต้องใช้หน่วยฝึกมาโดยเฉพาะซึ่งมีเทคนิคเฉพาะ
ครับ ครับ ครับ
ในการเข้าไปแก้ปัญหาปัจจุบันหน่วยหน่วยนั้นเนี่ยก็ได้พัฒนาจนเป็นศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายสากลที่กองทัพไทยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นรูปธรรมเยอะนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นสากลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าความผิดพลาดของภารกิจที่เราจะไปช่วยเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายเช่นตัวประกันเสียชีวิต
ครับ ครับ ครับ
หรือว่ายกตัวอย่างว่า ถ้าเกิดขึ้นที่แท่นขุดเจาะเนี่ย
โอ้ ใช่
ถ้าเราผิดพลาดเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นมหาศาลดังนั้นหน่วยที่จะต้อง
ครับ ครับ
เป็นหน่วยเป็นกำลังที่เข้าไปแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นหน่วยที่มีการฝึกมาโดยเฉพาะทุกเหล่าทัพเนี่ยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีหน่วยอย่างเงี้ยเมื่อมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยแล้วก็จะไปรวมกันแล้วก็ดูว่าภารกิจนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องเหล่าทัพไหนเขามีความชำนาญเป็นพิเศษเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็เหล่าทัพนั้นเป็นคนปฏิบัติแล้วหน่วยทัพอื่นกองทัพอื่นก็จะ support เลยเนี่ย
เราได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราเข้าไปช่วยเหลือปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ
ครับคือในในประเทศไทยเนี่ยเคยเกิด
เรื่องการก่อการร้าย ครับ
hijack
ครับ
นะครับที่ สนามบินดอนเมืองแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเครื่องบินอินโดนีเซีย
ครับ อ๋อ
สายการบินการูด้าถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนั้นก็ต้องใช้หน่วยการพิเศษของอินโดนีเซียร่วมกับกองทัพอากาศไทยเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของเขา
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่เขาจะรับผิดชอบแต่อย่างไรก็ตามเราก็ร่วมกันแต่นั้นเป็นเรื่องของกองทัพอากาศคอมมานโดของกองทัพอากาศแต่ถ้าของกองทัพเรือก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรือ
ครับ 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 ครับ
เรื่องกับแท่นขุดเจาะเนี่ยนะครับในส่วนของทางทหารเรือเองเนี่ยนะครับเราก็เคยมีการ
ครับ ครับ
hijack
ครับ
มาลงที่อู่ตะเภาตอนนั้นก็มีนักศึกษา
ครับ
ของของเมียนมายึดเครื่องบินมาลงที่สนามบินอู่ตะเภา
God Army
ไม่ใช่กอตามี่อ่ะกอตามี่นี่ที่ราชบุรี
ไม่ฮะ คนละเหตุการณ์กัน
คนละเหตุการณ์ครับครับ
อ๋อฮะฮะ
นั้นเป็นพวกนักศึกษาที่ไม่พอใจรัฐบาลทหารอะไรเนี่ยช่วงนั้นเองเนี่ยคือหน่วยเราเนี่ยก็อยู่ที่สัตหีบดังนั้นก็จะใช้หน่วยเราเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหากำลังเราเนี่ยก็เตรียม
ครับ ครับ ครับ
แต่ในช่วงนั้นก็การแก้ปัญหาเนี่ยมันเสร็จสิ้นด้วยการเจรจา
อืมโชคดียังไม่มีการปะทะสูญเสีย
ก็เลยไม่มีการปะทะนะครับแล้วก็นักศึกษาเมียนมาก็ยอม
ครับ ครับ ครับ
ยอมจำนน
โอ้เขากล้าจี้เครื่องบินมาเลยนะ
ใช่ครับใช่
วัตถุประสงค์นี่เขาต้องการอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเหตุผลทางการเมือง
อืม
นะครับทางการเมือง
ให้ปล่อยพวกเขาอะไรต่ออะไรนะอืม
ใช่ฮะถูกต้องจะประมาณนั้น
จะเป็นลักษณะนั้นนะ
ดังนั้นเมื่อเรามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยหน่วยที่รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องมีการฝึกมีการพัฒนากำลังของตัวเองให้มีความพร้อม
ครับ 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 ครับ
ที่จะรองรับกับภารกิจ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็จะประมาณนั้น
ครับนั่นก็คือเรื่องราวของการก่อการร้ายนะถ้าเกิดว่าเรามีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นทางกองทัพต่างๆก็จะประสานร่วมมือกัน
ใช่ครับ
แล้วก็มอบหมายงานกัน
ครับ
นะครับพี่อาภากรครับมีเหตุการณ์ที่เข้าไปช่วยเหลือปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เรื่องของ การปราบปราม โจรสลัด ที่โซมาเลีย ก็คือในช่วงนั้นเนี่ยประมาณปี สองพันสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถ้าผมจำครับช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงพีคมากของการปล้นเรือสินค้าที่ผ่านอ่าวเอเดนเอ่อ
ครับ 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 อ่าวเอเดนเนี่ยอยู่บริเวณไหนของโลกฮะ
อ่าวเอเดนเอ่ออยู่ทวีปแอฟริกามันจะอยู่ด้านด้านเหนือ
ครับ ครับ
มันเป็นประเทศโซมาเลียแล้วพอเหนือเอเดนไปเนี่ยมันจะเป็นประเทศเยเมนอะไรเนี่ยคือเส้นทางเดินเรือของโลกเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าหนาแน่นมากบริเวณอ่าวเอเดนแล้วมันจะเข้าไปทะเลแดงแล้วไปผ่านตรงคลองสุเอซ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ไปเส้นนี้จะต้องอ้อม ทวีปแอฟริกาไปไกลมาก้ใช้เวลา
ไกลมากโอ ไกลมาก
ก็หลายสัปดาห์นะ
เสียเวลาเพิ่มไปอีกหลายสัปดาห์
เสียเวลาเพิ่มไปเยอะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญของโลก
ใช่ครับในแต่ละเดือนเนี่ยมีเรือหลายพันลำ
นะครับ อืม ครับ
ที่ที่ผ่านเส้นทางเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับประเทศโซมาเลียเนี่ยเป็นประเทศที่เราเรียกว่า failed state
ครับ
นะครับก็คือว่ากฎหมายภาครัฐไม่สามารถที่ไป บังคับใช้ได้นะครับ
อืมอืมครับครับครับ
แรกเริ่มเนี่ยปัญหามันเกิดจากการที่คือว่ามันมีการทำสัมปทานประมง
ครับ
การจัดสรรน้ำเนี่ยนะครับ
ในประเทศเขา
ในประเทศเขา
ครับ
ที่ชายฝั่งก็มีเรือประมงต่างชาติเยอะแยะเลยเข้ามาทำให้ พวกชาวเมืองโซมาเลียเองเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการไปจับยึดเรือประมงก่อน พอต่อมาก็ขยาย
อื
ใหญ่เรื่อยนะครับไปเป็นการยึดเรือสินค้า
ม ครับ
ซึ่งเรือสินค้าเนี่ยก็ไม่มีอาวุธป้องกันอยู่แล้วนะครับมันตามกฎหมายเนี่ยห้ามก็ทำให้
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นไปจับยึดโดยง่ายนะครับ
อ๋อ สมมุตินะฮะ เรือสินค้าลำใหญ่ๆเนี่ย ขนของมามูลค่าเป็นเป็นร้อยร้อยล้านดอลลาร์เนี่ย ไม่มีปืนไม่มีอาวุธที่จะป้องกันเหรอ
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อ เป็นกฎหมายอ่ะ
ยุคช่วงนั้นนะไม่มีแต่ว่า
อ๋อครับ
ช่วงนี้ก็ไม่มีช่วงนี้ก็ไม่มีเขาเขาไม่ไม่ห้ามเลย
ครับ ห้าม เป็นเรื่องห้าม
ห้ามใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มโจรสลัดก็เลยขึ้นไปปล้นโดยง่าย
ใช่ครับปล้นโดยง่ายครับ
ถูกไหมฮะอ๋อเอาละครับ ต่อครับพี่
ครับยิ่งเรือกาบกาบเรือไม่สูงนักแล้วก็ความเร็วไม่เร็วนักเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็สามารถที่จะเอาเรือเล็กๆเนี่ยไปเกี่ยวบันได
อืม
แล้วก็ขึ้นไปยึดได้นะครับ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ก็พอยึดได้แล้วเนี่ยเขาก็นำเรือมาที่ชายฝั่งโซมาเลียแล้วก็เรียกค่าไถ่
ครับ ครับ โอ้โห เรือมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่ สมมติเรียกผมห้าล้านสิบล้านนะผมรีบจ่ายเลย <laughs> ถูกไหม
ใช่แต่ว่าที่นั่นก็ประมาณสามถึงสิบล้าน
เออ
ยู เอส ดอลลาร์
โอ้โหเดี๋ยวนะสิบล้านยูเอสดอลลาร์นี่สามร้อยล้าน
นะครับ ก็คือประมาณก็ตีว่าประมาณหนึ่งร้อยล้านถึงสามร้อยล้านนะครับ
ครับครับ
ขึ้นอยู่กับขนาดของเรือนะครับ
ครับครับ
ไม่ใช่แค่เรือสินค้าเดียวก็เรือประมงที่ทำสัมปทานแถวนั้นก็ยังโดนจับยึด
ครับ ครับ ก็คือปล้นจนแบบโอ้โห สร้างปัญหาให้กับ
ใช่ครับสร้างปัญหาให้กับโลกเลยสินค้า
เรือสินค้าทั่วโลกเลยตอนนั้นนะฮะ
ใช่ครับทั่วโลกครับเรือของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ครับ ก็โดน
ก็โดนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นกองกำลังนานาชาติเนี่ยเขาก็มีการจัดตั้งกองกำลังของแต่ละประเทศขึ้นนะครับให้ไปช่วยกันในอ่าวเอเดนก็จะวางกำลังของแต่ละประเทศเพื่อคุ้มกัน
ครับ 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 ครับ
เรือสินค้าที่จะแล่นผ่าน
ครับ
จุดที่เป็นอันตรายกองทัพเรือก็ได้ส่งกำลังไปเช่นเดียวกันเรามีการจัดตั้งหมู่เรือ
ครับ ครับ
ปราบปรามโจรสลัด
ครับ
ผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมในปฏิบัติการนี้ด้วยผมตอนเป็นผู้การกรมรบพิเศษ
กรมรบพิเศษโอ้ก็เฉพาะเจาะจงเลย
กรมรบพิเศษที่หนึ่งครับ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ครับก็จัดชุดปฏิบัติการพิเศษก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ส่งกำลังในลักษณะนี้ไปทำงานนะครับ
กับปฏิบัติการนี้ ครับ ครับ เราส่งกันไปกี่นายอะไรยังไงครับตอนนั้น
ครับก็ตอนนั้นเนี่ยกองทัพเรือได้ส่งเรือรบไปสองลำก็จะมีเรือหลวงศรีมิลันกับเรือหลวงปัตตานี
ครับ
นะครับแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์สองลำ
ครับ
นะครับแล้วก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษอีกสองชุดนะครับไปทำงาน
ครับ ครับ
ช่วงนั้นได้ ประสบการณ์เยอะมากเลย <laughs> อย่างที่ผมบอกว่าเป็นช่วงพีค
ครับ
ของการปล้นเรือเลยนะครับ
โอ้โห ช่วงนั้นจริงๆ ดังระดับโลกนะครับ เรื่องราวของโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
เล่าเสริมนิดนึงว่าโซมาเลียเนี่ยเป็นประเทศที่พี่อาภากรบอกเมื่อกี้นะฮะ เป็น failed state ก็คือกฎหมายไม่สามารถบังคับใช้ได้ละ
ครับ
เขาได้รับเอกราชจากอิตาลีอังกฤษเนี่ยนะประมาณปี หนึ่งเก้าหก กว่าๆอะไรเงี้ยนะ ตอนหลังก็ปกครองโดยรัฐบาลทหาร หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาทางการเมืองมากมายประชาชนยากจน
ครับ
นะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็เกิดปล้นเกิดอะไร ถ้าพี่อาภากรไปเดินทางไปจากไทยไปอ่าวเอเดนตรงนั้นเนี่ยเราเราเดินทางไปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ ใช้เวลาก็เป็นสัปดาห์นะครับแล้วก็เราปฏิบัติการอยู่ตรงนั้นก็ประมาณสี่เดือน
ครับ เห็นบอกว่าระหว่างเดินทางไปอ่ะ คลื่นลมในทะเลอะไรก็มันก็ไม่เหมือนน่านน้ำไทยถูกไหมพี่เป็นไงบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ครับใช่ ในมหาสมุทรอินเดียเนี่ย
ฮะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้มันรับเต็มๆเลยนะครับก็ถือว่าคลื่นลมแรงมากนะครับ
ครับ ครับ ไอ้ที่ฝึกมาเมาเรือต้องทำงานขณะเมาเรือ
เนี่ยมันก็ใช้ได้ <laughs> เอามาใช้ทันที
<laughs> ได้ใช้นะ
ได้ใช้ครับได้ใช้ครับ
เออนี่ไงถึงเลยต้องฝึกนะพี่นะ
คือคือจริงๆเนี่ยนะการเมาคลื่นเนี่ยผมเมาหนักตอนเป็นนักเรียนในเรือ
อ่าฮะ
นักเรียนในเรือมันก็มีการฝึกอย่างฝึกภาคต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนแรกผมยอมรับว่าโอ้แบบอ้วก
อืม
มากเลยผมอาเจียนเยอะ
ครับ
อาเจียนเยอะจนเขียวเลยจนรู้สึกว่าอาเจียนจนขมอ่ะ
ครับ ไม่มีอะไรจะออกแล้ว
ใช่ฮะแต่ต่อมาเราก็ต้องเรียนรู้
ฮะ ครับ
เราต้องเรียนรู้ว่าเราจะทำอย่างไรไม่ให้เราเมา
เอามีมีมีเคล็ดลับไหมฮะ
อ่าใช่เช่น
บอกทำยังไงพี่
พอ
ผมนี่ก็จอมเมาขึ้น
คือจริงๆในในช่วงของการเมาคลื่นตอนนั้นนะผมรู้สึกว่า คือผมไปอยู่ในห้องแคบๆอย่างเราอยู่ในห้องนี้นะ
ครับถ้ามันโยกเยก
มันโยกเยกมันหมุนมันโอ้
อืม
โอ้โหแบบ
เมา
มันมันไม่หยุดนิ่งเลยอะนะครับเราจะเมามากดังนั้นเวลาเราลงเรือเนี่ย
ครับ ครับ
เราต้องทำให้สายตาเราเนี่ยอย่าอย่าอยู่ในที่แคบเราอย่ามองใกล้ๆ เราต้องมองไปไกลๆมองไปไกลๆอ่ามองไปนอกเรือนะครับ
ออกไป นอกเรือ
แล้วก็เราก็หายใจเข้าหายใจออกเลยเนี่ย
ลึก
อะไรที่จะทำให้รู้สึกว่า เราต้องอ่อนเพลียเลยเราอย่าทำ
ๆครับ ครับ
ทำให้เราต้องเหมือนกับมึนงงเราอย่าทำอย่าไปเหมือนกับดูโทรศัพท์มือถือในแต่ว่าคลื่นลมอะไรเนี่ย
อืมครับครับ
เพราะว่าตัวนี้มันเล็กมากใช่ไหมทำให้สายตาเราเนี่ยมัน
ครับ ต้องเพ่งอืมอันนี้คือ
ใช่มัน มันมันก็มีวิธีการ
วิธีนะฮะ
ใช่เราจะทำอย่างไรแล้วเราต้องไปกับมันให้ได้ต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
กองทัพเรือได้ส่งเรือรบไปสองลำมีแนวทางในการคุ้มกันเรือสินค้าเนี่ย
ครับ
นะครับลำหนึ่งแล้วก็จะไปอยู่เขาเรียกเป็น sector ก็คือพื้นที่รับผิดชอบก็จะมีการมอบว่า
ครับ
sector นี้หรือพื้นที่นี้ เรือรบประเทศไหน
โอ
จะไปอยู่ไปอยู่ไปอ้ยู่ลงไป
ดีจังเลยนี่ความร่วมมือของทั้งโลกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้แล้วเราเราดูแลส่วนไหนพี่ประเทศไทย
ก็แล้วสุดแล้วแต่แต่ละเดือนเขาก็จะมอบตรงไหน
ครับ อ๋อไม่เหมือนกันครับ
แล้วอีกภารกิจหนึ่งคือเราจะคุ้มกันขบวน
ครับ
convoy
ครับ
convoy คือเราจะมีจุดนัดพบ
ครับ
ปากทางเข้าเนี่ยแล้วก็นัดกับเรือสินค้ามาเวลานี้เนี่ยเรือสินค้าที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องนัดกับเราแล้วเวลาเราก็คุ้มกันไปด้วยกันนะ
ครับ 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 อืม
คุณหนุ่มรู้ไหมว่าผมรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยอะ
ครับ
เรือสินค้าประเทศต่างๆให้ประเทศไทยเราคุ้มกันคอนวอยที่เราเคยได้ยินนะคอนวอยรถบรรทุกนี้
ครับ ครับ
คอนวอยเรือสินค้าโอ้โหขนาดเป็นหมื่นๆตันอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วสิบกว่าลำ
ครับ
ที่เราต้องคุ้มกันนะครับแล้วก็วางกำลังเป็นแถวแถวละประมาณสี่ลำเลยสี่ห้าลำเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บางครั้งเราสิบสองลำเนี่ยที่เราคุ้มกันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็สี่ สี่ สามสิบสอง
ครับ
สิบสองลำ
ครับ ครับ
แล้วก็ลำละห่างเท่าไหร่เราก็คุ้มกันไป
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราเฮลิคอปเตอร์เราเนี่ยไปตรวจ
ข้างบนด้วย
โอ้แบบเหมือน
มา
เป็นภาพที่แบบภาคภูมิใจมากนะแล้วก็แต่ยังไม่วายนะครับโดนโจมตีเหมือนกัน
เป็น ฮะ ครับ ฮะ เดี๋ยวพี่เราขณะคุ้มกันอยู่มี
คุ้มกันอยู่
เฮ้ยเขากล้าพอสมควรเลยนะเออยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์นี้
เขากล้าเขากล้าเขากล้ามี ก็มีเรือเนี่ยคือเราคุ้มกันทางปีกขวานะครับ
ครับ ครับ
ก็มีเรือทางปีกซ้ายเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาโดนโจรสลัดเนี่ยเข้ามา
ครับ อ้าวครับ
จะยึดเรือ แล้วก็ตรงนี้เราซักซ้อมอยู่แล้วนะครับว่าเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นแล้วก็เอาเรือเรือเร็วของเราเนี่ยเอาเชือกการพิเศษไปก็ไปจับกุมได้
ครับ ครับ จับกลุ่มได้
จับกุมได้ฮะจับกุมได้ก็ทำให้
อืม
เรือสินค้าไม่โดนยึดสองครั้งเลยนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวหลังจากนั้นมาก็มีอย่างนี้อีก
โอ้โหนี่เขาเขาโจรสลัดนี่เหิมเกริมมากนะ
เยอะมากเลยแล้วก็
ขนาดมีเรือรบนะเฮลิคอปเตอร์คุ้มกันอย่างนี้ยังกล้าเข้ามาปล้นอีก
ใช่ฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นมีอีกงานหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นงานที่สำคัญในการช่วยเหลือเนี่ยก็คือเรือประมงของประเทศไทยเนี่ยที่ไปทำสัมปทานอยู่ที่ประเทศเยเมนเนี่ยโดนโจรสลัดเนี่ยยึด
ครับ ครับ ครับ
เขาไปจากโซมาเลียเนี่ยเขาข้ามไปเกือบสองร้อยไมล์ทะเล
ครับ ครับ
แล้วก็ไปยึดไปยึดแล้วเขาก็นำยึดเข้าไปที่โซมาเลีย
ครับ
ข้ามอ่าวเอเดน
คือโซมาเลียเนี่ยอยู่ทางอยู่ทางอยู่ทาง
ใต้ใต้ลงมา
ใต้ลงมาถูกไหมเรือประมงเรือประมงเนี่ยไปหาปลาอยู่ตรงเยเมน
เยเมน สัมปทานอยู่ที่เยเมน
เขาทำงานอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาก็อยู่ไม่ห่างฝั่งนะครับเขาอยู่ประมาณสิบกว่าไมล์ทะเลเองเจ้า
นี่มาสองร้อยไมล์
อ่าประมาณสองร้อยไมล์
<laughs> มาปล้น
มาปล้นนะ
แล้วยึดเรือไป
ยึดเรือไป
วิธีการของเขาก็คือเขาก็เอาเรือเล็กมาขนาบถูกไหมฮะ
คอเรือเล็กวิ่งส่งคนขึ้นเลย
ขึ้นไปปุ๊บปล้นเอาปืนจ่ออะไรเสร็จ
ยึดอาจอยึดเรือ
ยึดเรือบังคับกัปตันให้ขับตามมา
ยึดเรือ ใช่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เอากลับมาสองร้อยไมล์ทะเล
ครับ ใช่ฮะ
มาที่โซมาเลีย
ใช่
แล้วมาเรียกค่าไถ่ถูกไหมฮะ
ใช่
โอ้โหเหิมเกริม
แต่มันอย่างนี้ครับว่าคือในการทำสัมปทานตอนนั้นมันจะมีกำลังของทางเยเมน
ครับ ครับ
คือเขาจะใช้ตำรวจเนี่ยคุ้มกันไว้ด้วย
ครับพี่ ครับ
แต่พอเผลอปั๊บทางนู้นขึ้นเลยเรือนี้ก็โดน ยึดแล้วก็นำเข้าโซมาเลียช่วงที่เขากำลังนำมาเนี่ย
ครับ ครับ
ทางฝ่ายเยเมนเนี่ยก็ทราบเยเมนก็ส่งเรือรบมาเพื่อที่จะเอาคืน
ครับ
นะครับตอนนั้นเรือรบเราเนี่ยเป็นอยู่ช่วงระหว่างการ ช่วงเวลาที่เราไปรับเสบียงอยู่ที่เมืองซาลาล่า
ครับครับ
ก็ห่างจากพื้นที่ปฏิบัติการตรงนี้ก็เกือบพันไมล์นะ
โอ้โห พันไมล์นี่คือพันไมล์
ไมล์หนึ่งไมล์ทะเลเท่ากับ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร
อ๋อ
ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเนี่ยเกือบ
ไกลมาก
ไกลมาก
ไกลมากพี่ไกลแบบเหนือใต้ประเทศไทยอะนะ <laughs> แล้วพอเราไปรับเสบียงอยู่ตรงนั้นแล้วเข้ามาปฏิบัติการไงฮะก็วิ่งมานะฮะ
เราก็ได้รับแจ้ง ก็ผบ.หมู่เรือเนี่ยพลเรือตรีชัยยศสุนทรนาคเนี่ยก็สั่ง
ครับ ครับ ครับ
ให้เรือปัตตานีเนี่ย
ครับ
มาช่วยโดยทันทีวิ่งมาไกลมากเลยแล้วก็ต้อง มีข้อมูลว่า ทิศทางเราเนี่ยจะไปดักตรงไหนเรือนู้นมาแล้วก็คำนวณคำนวณว่าเขาวิ่งความเร็วเท่าไหร่
ครับ
เราวิ่งความเร็วเท่าไหร่
ครับ
เขาวิ่งมาจะมาดักมาเจอกันตรงไหน
ครับ ถามแบบชาวบ้านอีกนั่นแหละที่ไม่รู้นะว่าพอเราขึ้นไปยึดเรือเนี่ยแน่นอนสมมุติผมเป็นสลัดโซมาเลียนะผมก็ต้องปิดเครื่องมือสื่อสารยึดหมด
ครับ
กัปตันห้ามยุ่งอะไรนะเดี๋ยวผมขับเรือไปผมจะเอากลับไปโซมาเลียห้ามยุ่งเครื่องมือสื่อสารอะไร
ครับ ครับ ครับ
เรารู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ตรงไหนและใครเป็นคนแจ้งเหตุ
คือในตรงนั้นมันก็มีกองกำลังอื่นๆเนี่ยที่มันมีการแจ้งกันนะครับคือเรามีการเตรียมการก่อนแล้วนะครับว่าเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยจะแจ้งทางช่องทางไหนแล้วก็เขามีการส่งข่าวต่อมาถึงเราแต่เรือปัตตานีเนี่ย
ครับ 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 ครับครับ ครับ อื ม
พอออกมาเนี่ยนะครับเขาต้องรีบออกมาด่วนเลยพอมาถึงพื้นที่ที่เราคิดว่าจะเจอเขาเนี่ย
ครับ ครับ น่าจะต้องผ่านทางนี้เดี๋ยวเรามาดักตรงนี้
ใช่ เจอ
อ่า
ไม่เจอ
โอ้ทะเลมันกว้างใหญ่นะพี่นะ
ไม่เจอ
มันทะเลมันกว้างใหญ่มากเออ
ไม่เจอก็ต้องเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาค้นหา
ครับ
ในตอนเราก็ติดต่อหลายประเทศนะ
ครับ
ก็มีน้องๆที่ในหมู่เรือรู้จักกับทางญี่ปุ่น
ครับ
นะเขาเรียนนักเรียนในเรือญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ครับชื่อสมชายบัวงามผมจำชื่อได้ดี
ครับ ครับ
เขาก็ติดต่อทางญี่ปุ่นขอให้เอาเครื่องบินเขาเนี่ยมา search หา
ครับ
พี ทรี เนี่ย
ครับครับ
ปรากฏว่าเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดู
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเหมือนกับเป็นขยะ เราก็คิดว่าแถวนั้นมันไม่น่ามีขยะ
ครับ
ก็เลยวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นไปได้ ว่าเรือลำนี้โดนยิงจม
ครับ
แล้วเราก็มีการติดต่อในระบบ
ครับ
ที่เป็นเครือข่าย
ครับ
เขาได้รับทราบข่าวว่า มันมีการเหมือนกับยิงกัน
ครับ
นะครับว่าเรือของเยเมนเนี่ยเขาพยายามบังคับให้หยุด แต่เรือนี้ไม่หยุดแล้วมีการต่อสู้กัน
อืม ต่อสู้กัน
ครับ
ครับ ก็สรุปแล้วขยะอันนั้นคือเรือลำนั้นใช่ไหมฮะ
คือน่าจะเป็นคราบน้ำมัน
น่าจะเป็นคราบน้ำมันจากการต่อสู้ยิงกัน
คือ น่าจะอย่างนั้น
ครับ
เราน่าจะนะครับคือเราก็ไม่รู้ว่าจมหรือไม่จมแต่ก็ประเมินว่าน่าจะ
ครับ ครับ น่าจะตรงนี้
น่าจะตรงนี้
นะครับ
เราก็เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปค้นหา
ครับ
ก็เราค้นหาอยู่นานมากนะครับค้นหาอยู่นาน
ครับ
วันนั้นก็เป็นเที่ยวสุดท้ายเลยเที่ยวสุดท้ายของเฮลิคอปเตอร์เพราะจะมืดแล้ว
ครับครับ
ก็ไปเห็นดำๆอยู่ ก็นักบินก็ลงไปดู
ครับ
ก็เห็นว่ามีคนอยู่คนหนึ่งแล้วก็ใส่ชูชีพ
ครับ
ก็เลยบอกเรือปัตตานีเรือปัตตานีก็เข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
ปรากฏว่าก็ได้ยินเสียงเรียกอีก ปรากฏว่ายี่สิบกว่าคน
ลอยน้ำอยู่
สองสองวันแล้ว
โอ้โห
ถ้าผ่านคืนนี้ไปคืนนั้นไปผมอาจจะเสียชีวิตแล้วในตรงนั้นมันไม่มีเรืออะไรเลย
ครับ
นะครับแล้วบริเวณหน้าอกเขาเนี่ยโดนเขาเกาะถังน้ำมันอะแล้วก็โดนสีแผลเยอะ
ครับ นะ
ทั้งคนไทยแล้วก็ลูกเรือคนเขมรยี่สิบกว่าชีวิตอะ
ก็มีคนไทยลูกเรือเขมรยี่สิบกว่าชีวิต
รวมแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าชีวิต
ก็รอดชีวิต
ก็ถือว่าแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะ
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกในปฏิบัติการที่เราได้ทำที่แบบช่วยชีวิตคน
ครับ
นะถ้าเราวิเคราะห์ไม่ดีนะครับเราค้นหาไม่ดีเราไม่เจอผ่านคืนนั้นไป
ครับ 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 ครับ
หมดเลย
หมดเลยท่านผู้ชมต้องคิดว่าทะเลเนี่ยเวิ้งว้างกว้างใหญ่มากนะถ้าใครไม่เคยออกทะเลเนี่ยนึกภาพไม่ออกนะคุณจะไม่รู้หรอกทางไหนเป็นทางไหนมันมีแต่ฟ้ากับน้ำ
ครับ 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 ใช่ฮะ
แล้วตรงนั้นกว้างใหญ่เนี่ยการที่เราคิดว่าจะไปดักเรือลำหนึ่งวิ่งมาไม่เหมือนสี่แยก <laughs> มันไม่ใช่แบบว่าไปทางถนนที่แบบว่าเดี๋ยวมันมามันต้องผ่านแยกนี้ไม่ใช่โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มันยากมากนะการค้นหาคนหรือสิ่งของในทะเลเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมนะที่เขาเรียกงมเข็มในมหาสมุทรเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะไปทางไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นการเดินเรือเนี่ยไม่ง่ายนะนั่นเป็นภารกิจที่
ก็ก็ถือว่าเป็น
พี่อาภากรภูมิใจนะ
เป็นเป็นประสบการณ์ของผมว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย
อืม ครับ
ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญมาก
ครับ ครับ
ของกองทัพเรือไทยของประเทศไทยที่เราโชว์ธงในน่านน้ำอ่าวเอเดนน่านน้ำโซมาเลียในการปฏิบัติในเวทีโลกนะครับตอนเราก็ได้รับการชื่นชมมากมาย
ครับ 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 ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ